สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องดัมซิ่งดินระเบิด วันนี้ก็ จะพามาดูนะครับสถานที่นะครับหรือว่าสถานที่ หน้าหมู่บ้านนะครับหน้าหมู่บ้านจะเล่าความเป็นมาของร้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้าน ก๊อบคริส นะครับสองพี่น้อง หลายๆคนอาจจะถามว่าทำไมตั้งชื่อว่าก๊อบคริสสองพี่น้องนะครับ ตรงนี้ เราจะขายนะครับของชำหรือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับของใช้ทุกสิ่งทุกอย่างครับจะรวมอยู่ในจุดนี้จุดเดียวเลย นะครับถ้ามาในจุดตรงนี้ก็ถือว่าได้ครบหมดเลยครับ นี่เริ่มตั้งแต่เนื้อหมูนะครับเนื้อหมู แล้วก็จะเป็นปุ๋ยมีพวก ข้าวสารอาหารแห้งนะครับ หมูเห็ดเป็ดไก่มีหมดนะครับในโซนนี้ ที่ผมตั้งนะครับชื่อร้านว่าก๊อบคริสขายส่งนะครับก๊อบคริส สองพี่น้องนี่ก็ถือคือว่าผมมีลูกชายอยู่สองคนนะครับมีลูกชายสองคน นี่ ความใฝ่ฝันของผมนะครับที่ผมได้ เริ่มทำมาตั้งแต่แรกเริ่มนะครับตรงนี้ที่ตรงนี้ จะเป็นป่านะครับทางเข้าหมู่บ้านนี่จะเป็นป่าหมดเลย นี่สภาพก็จะประมาณนี้นะครับนี่สภาพจะประมาณนี้เลยไม่ต่างกันเลยครับ นี่ หลังจากนั้นมานะครับนี่ผมก็ได้มาพัฒนาหรือว่าได้มาซื้อที่ตรงนี้นะครับ มาซื้อที่ตรงนี้สองไร่นะครับ นี่ด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับที่ ขยันและอดทนนะครับ นี่ก็ทำมา ตรงนี้ไม่ใช่เป็นที่มรดกนะครับเป็นที่ที่เราซื้อเองนะครับซื้อเอง นี่ลงทุนซื้อมาสองไร่นะครับ ทั้งที่ที่ตรงนี้ เขาแบ่งขายนะครับ แบ่งขายอยู่ตอนนั้นเขาแบ่งขายให้ ก็เลยตัดสินใจซื้อนะครับ โดยไม่คิดอะไรมากตอนนั้นก็ไม่มีตังค์ครับแต่ว่าอยากได้ก็ซื้อนะครับ อันนี้ก็จะให้มาดูนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเริ่มนะครับคึกคักเลยนะครับนี่ดูครับสภาพ นี่ความเป็นอยู่ตรงนี้แต่ก่อนป่านะครับป่า ไม่มีใครรู้จักนะครับใน จุดตรงนี้ แต่ทุกวันนี้ก็ถือว่านี่ครับคึกคัก แต่เช้ามาก็จะเปิดตูปุ๊บก็จะมีลูกค้าเข้ามาเลยนะครับ สังเกตดูว่าหน้าร้านผมนี่ผมจะสะอาดสะอ้านนะครับสะอาดสะอ้าน จะไม่มีขยะนะครับจะไม่มีขยะให้เห็นเลย นะครับเพราะว่าจะเดินเก็บตลอด นี่ ส่วนรถผมก็จะให้จอดเป็นจุดๆนะครับจะไม่ให้จอด เรี่ยราดนะครับ นี่ ทุกวันนี้ก็ นี่การพัฒนาตรงนี้นะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับมันจะคล้ายตลาดเลยนะครับ ตลาดย่อมย่อม ตรงนี้จะเป็นคล้ายตลาดย่อมย่อมเลย ตรงนี้ก็ นี่มี สินค้านะครับเริ่มต้นตั้งแต่ ตรงนี้จะเป็นอาหารสดนะครับถัดจากพวกของชำหรือว่าพวกปุ๋ยพวกเหล้าพวกน้ำพวกอะไรแล้วก็จะมีนี่ โซนอาหารสดนะครับอาหารสด ส่วนตรงนี้ถัดมานะครับก็จะเป็น ผลไม้นะครับ นี่ พี่เอ็มกับน้องพีทนะครับนี่ ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับหรือว่า นี่ มีทุกอย่างนะครับ เงาะพวกอะไรแอปเปิ้ล ละมุดมะม่วงนะครับคือมีหมดครับมาตรงนี้จบเลยครับเรื่องผลไม้ ส่วนถัดมานะครับถัดมาก็จะเป็นอาหารตามสั่ง ร้านครัวแม่ยานะครับไม่ใช่ว่าพี่ยาพารุมนะครับ อันนี้ครัวแม่ยา นี่สูตรเด็ดอร่อยต้องลองนะครับต้องลอง นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนครัว ครัวของเราสะอาดสะอ้านนะครับเรามีพนักงาน แต่ก่อนเราจ้างพนักงานมาหนึ่งคนอันนี้ต้องเพิ่มพนักงาน นี่เป็นสองนะครับ นี่ตอนเริ่มแรกเรากลัวว่าจะไม่มีลูกค้านะครับ แต่ว่าพอดี เริ่มกิจการได้มาประมาณอาทิตย์หนึ่ง รู้สึกว่าเสียงตอบรับเหนียวแน่น นะครับลูกค้า จอดเต็มนะครับทำไม่ทัน ตอนนี้ก็รับพนักงานเพิ่มเป็น พนักงานอยู่จุดตรงนี้อยู่เป็นสามอัตรานะครับสามอัตรา ส่วนผลไม้ตรงนั้นก็หนึ่งอัตรา แล้วก็มานี่นะครับเป็นที่นั่ง ที่นั่งรับประทานอาหารนะครับตรงนี้ ตรงนี้ เราจัดอยู่ สี่ชุด แต่ว่าลูกค้าของเรานะครับแต่ละวันหนาแน่น นี่ต้องเพิ่มนะครับต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมอีกชุดหนึ่ง นะครับแนวโน้มว่าจะต้องเพิ่มอีกสักสองชุดอีกนะครับเพราะว่าไม่พอกัน นะครับ ตรงนี้ถัดมาครับถัดมา ถัดมาก็จะเป็นร้านส้มตำ นี่ร้านขี้เมาหรือตำแซ่บ นี่ นี่พนักงานตรงนี้อยู่สองคนนี่อันนี้คุณไรปิ้วลม <laughs> อันนี้เจนแนน นี่ตำระเบิดครกหมดหมดไปกี่อันแล้วนี่ อืม ครกครกยังไม่ระเบิดอ๋อตำแซ่บอย่างเดียว นี่ อันนี้เมนูเขานะครับปิด นี่เอาตามนี้เลยนะครับใครมาก็มาสั่งมาซื้อกันได้ นี่ สะอาดสะอาดครับเน้นนะครับความสะอาด ตรงนี้ เรามีบริการนะครับนี่ก็เริ่มหนาแน่นแล้วตรงนี้ก็จะเป็นไส้กรอบไส้กรอกอีสาน หรือว่าไส้ไส้กรอบลาว โอ้มีปลาหมึกด้วยเขมรบ่ อ๋อไส้กรอกเขมรอ๋อเจ้าหน้านี่ ไอ้กาแฟไปไหนแล้ว <laughs> โอ้ลูกค้ามานั่งรอตรึมไอ้กาแฟหาย โอ้กาแฟเปิดครับแต่ว่ายังไม่ตื่น ปกติคนขายกาแฟต้องตื่นแต่เช้านะ โอ้ถ้าถ้าตื่นสายอย่างงี้กาแฟไม่มีฤทธิ์แล้ว เอาเดี๋ยวเรามารีวิวต่อครับ ตรงนี้ครับ นี่สะอาดสะอ้านครับที่จอดรถกว้างขวางครับตรงนี้ นี่มาก็มีที่จอดรถมีที่ให้นั่งนะครับ เดี๋ยวเรารักษาความสะอาดครับความสะอาดเราเน้นมากเลย แม่ค้าสวยๆทั้งนั้นเลยรับแต่เฉพาะแม่ค้าผู้หญิงครับนี่ อ่าโสดด้วย นี่ โสดไม่พอแซบด้วยนี่นี่แซบนะ อ่า <laughs> อ่า จีบได้นี่มาจีบได้นะร้านส้มตำนะแต่ว่าทางครัวทาง ไอ้อาหารตามสั่งนี่จีบไม่ได้ อ่า นี่เครื่องดื่มตู้แช่นะครับเดี๋ยวเราจะเอาของมาแช่ บรรยากาศข้างหลังก็จะเป็นวัดป่าพงไทยนะครับเป็นวัดป่าแต่นั้นก็ปรับปรุงแล้วนะครับเริ่ม ปรับปรุง นี่ก็จะทำสถานที่เผื่อว่า มี อ่า ใครอยากจะไปร่วมหรือว่าทำบุญหรือว่าเข้าไปพักผ่อนนะครับที่วัดป่าพงไทยนี่คือว่าเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับส่วนด้านหลังอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์มาก แต่ข้างหน้านี่คือผมมองไปแล้วว่าผมทำเพื่อที่จะ มีที่ให้คนเข้ามาแล้วมีที่ได้จอดหรือว่าได้พักผ่อนก่อน นะครับแล้วก็เข้าไปทำบุญข้างใน นี่ก็กะว่าจะทำกฐินนะครับเป็นกฐินโจรนะครับกฐินโจรเขาเรียกว่ากฐินโจรเพราะวัดตรงนี้ก็ยังไม่มีพระที่จะ ครบองค์ประชุมนะครับ พระอยู่แค่องค์เดียวก็ต้องทำเป็นกฐินโจรครับอันนี้เดี๋ยวจะไปหาฤกษ์หายามก่อนครับ อันนี้เราก็ย้อนกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ นี่สถานที่ตรงนี้แต่ก่อนไม่มีคนที่จะรู้จักนะครับ นี่เป็นทางผ่านหรือว่าเป็น เป็นสถานที่ตาบอดเขาเรียกว่าสถานที่ตาบอด โดยที่ผมได้มาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตรงนี้นะครับ เป็นสร้างเศรษฐกิจนะครับเป็นสร้างเศรษฐกิจชุมชนไปแล้ว นะครับ นี่คึกคักเลยครับ นี่ ทุก หมู่บ้านล้อมรอบตรงนี้ก็จะมีหลายหมู่บ้านนะครับภาชีโคกใหญ่โคกสะอาดหนองน้ำขุ่น นะครับ ห้วยปอ นะครับอันนี้ก็จะมา วนกันอยู่โซนนี้เลย แล้วก็ ทางไพวันนะครับไพวันหรือว่าเส้นทางผ่านอีกเยอะแยะเลยครับตรงนี้ จากที่เป็นป่าป่านี่ก็สามารถทำให้ เป็นเศรษฐกิจชุมชนอย่างดีเลยนะครับตรงนี้ <coughs> สามารถได้จ้าง ให้คนในหมู่บ้านนี่มี มีงานทำนะครับอย่างซุ้มหมูนก็ สามคนนะครับสามคน ส่วนตรงนี้ร้านเราก็สามารถจ้างลูกน้องนะครับให้ลูกน้องได้มีรายรับรายจ่ายกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ส่วนร้านผลไม้ก็ใช้พนักงานหนึ่งคนนะครับ อาหารตามสั่งตอนนี้ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งเป็น เป็นสอง นะครับร้านส้มตำก็ คนเดียวก็ไม่ไหวครับต้องเพิ่มมาอีกหนึ่งเป็นสอง ส่วนไส้กรอกตัวนั้นก็หนึ่งตำแหน่ง ร้านกาแฟก็สองตำแหน่ง นี่คือ ผลดีนะครับผลดีที่ตรงนี้เป็นตลาดย่อมๆไปแล้วครับทำให้มี เป็น สร้างนะครับ สร้างเขาเรียกอะไร ให้แรงงานนะครับในหมู่บ้านเรานั้นมีงานทำนะครับมีงานทำแล้วก็ นี่มีรายได้นะครับ อันนี้ก็หลายตำแหน่งเลยนะครับนี่ นี่สามารถสร้างรายได้หรือว่าสร้างงานให้กับชุมชน นี่เป็นสิบตำแหน่งแล้ว นะครับนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ นี่คือผมวาดฝันไม่รู้อะไรดลบันดาลใจนะครับ คือตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ผมก็จะมีแนวคิดที่จะแตกต่างกับเขาไปจะไม่หยุดอยู่กับที่ นะครับ นะครับ มันเหมือนจุดประกายให้ผมทำตลอดนะครับ อันนี้ก็เริ่ม ตามที่ผมวางแผนหรือว่า วาดภาพนะครับตั้งแต่สิบปีก่อนนะครับสิบปีก่อนคือผมคิดนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่คิดนะครับ สิ่งที่เห็นเห็นอยู่นะครับสิ่งที่เห็นเห็นอยู่ที่ออกมาเป็นรูปเป็นร่างนี้ คือผมได้คิดไตร่ตรองมาก่อนนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันจะเกิดขึ้นเองนะครับ นี่ผมไม่รู้อะไรดลบันดาลใจคือมันจะ ให้ผมได้ คิดและทำและก็วันนี้ผมถือว่าสำเร็จนะครับสำเร็จแล้ว นี่ และก็จะดูอนาคตต่อไปว่าที่ตรงนี้จะเจริญหรือว่าจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้เยอะขนาดไหนนะครับเอาฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาสวัสดีครับผม